ทุกคนเคยเจอเรื่องยากๆไหมที่คิดว่าแบบเราไม่น่าจะทำได้อะตัวรักเองเอาจริงๆนะรักรักเป็นเหมือนกันนะคะ ก็คือว่าอย่างเรื่องการทำอาหารเนี่ย ตั้งแต่ครั้งแรกที่รักมาทำนะรักคิดอยู่นานมากๆเลยว่าจะมาทำดีไหมตั้งแต่ที่แม่บอกหรือว่าพี่คองบอกอย่างเงี้ยรักรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเป็นเรื่องไกลตัวเนาะแต่ก็เอ้ยลองทำดูเราก็เป็นคนที่แบบทำอะไรเคยทำเคยผ่านเรื่องยากๆมาเยอะแล้วอะเราก็คิดว่าคือวิธีคิดของรักนะเวลารักเจอเรื่องยากๆรักจะคิดว่าคนอื่นทำได้ไหมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีคนทำได้หรือเปล่าเอ้ยมันก็มีคนทำได้เยอะแยะอะไรเงี้ยแล้วเด็กกว่าเราเขายังทำอาหารเก่งขายอาหารได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าแค่เราไม่เคยทำแค่เรายังไม่ได้ฝึกถ้าเราฝึกเราอาจจะทำได้ก็ได้ก็คืออาจจะนะแต่ได้ในความรู้ลึกก็คิดว่าเราก็ยังไม่ได้ชอบอย่างเงี้ยแล้วก็แต่รักก็โชคดีที่มีแม่ที่มีสูตรอาหารอยู่แล้วเราก็พยายามทำเนาะก็ซึ่งมันก็ผ่านมาได้ด้วยการที่เราแบบตั้งใจทำทุกคนแต่มันใช้เวลานานกว่าคนอื่นไหมมันก็เป็นธรรมดาละถ้าเกิดว่าแบบเรา
มะละกอใส่มะละกอ
born to be ก็คือเรามีพรสวรรค์ในด้านเนี้ยเราจะใช้เวลาไม่นานสังเกตคนที่มีพรสวรรค์มันง่ายไปหมดทุกอย่างหยิบจับอะไรทำอะไรปรุงอะไรก็อร่อยก็ง่ายอะไรเงี้ยทำอะไรก็แบบแป๊บเดียวอร่อยแล้วทำแป๊บเดียวก็ได้แล้วอะไรเงี้ยเหมือนคนเล่นดนตรีอ่ะทุกคนหรือร้องเพลงเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีพรสวรรค์ไม่ born to be แบบนั้นน่ะคือใช้เวลาฝึกฝนนานมากนะทุกคนอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะย่อท้อก่อนหรือเปล่าอย่างรักเองอ่ะทำอาหารน่ะรักบอกเลยว่ารักใช้เวลาห้าปีเต็มๆนะคะห้าปีหกปีเลยนะกว่าจะรู้สึกว่าเรื่องการทำอาหารมันง่ายอะไรเงี้ยรักฝึกทำจนรักทำให้มันเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับรักทำถูกคือไม่รู้นะคะรักรักเองรักจะมีวิธีการจัดการรักก็จะสังเกตแล้วรักก็จะทำแบบเป็นเครื่องแกงปรุงสำเร็จเป็นซอสสำเร็จทำให้ให้จัดหมวดหมู่ของอาหารในตามความเข้าใจของรักอะเนาะจนรักรู้สึกว่าทุกวันนี้มันเป็นเรื่องง่ายมากๆแต่ว่าเอาจริงๆทุกคนพอมันง่ายอะมันจะมีเรื่องที่ทำให้เราแบบมันก็จะคือชีวิตตลอดเวลามันจะมีปัญหามาอย่างเช่นวันนี้เป็นต้นนะคะจริงๆมันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วเนาะที่พี่เรเดอร์มีสุขภาพไม่ดีแล้วก็ลาหยุดไปแบบกระทันหันเนื่องจากสุขภาพอันนี้เราเข้าใจดีเลยนะเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้แต่ว่าเราก็แบบเพิ่งรู้แบบอู้พอไม่มีพี่เรเดอร์เนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่ได้ทำไม่ได้เปิดเตาทำขนมเราไม่ได้มาโพสเราไม่มีเวลาเพราะเราก็จะว้าวุ่นกับการที่จะต้องหาคนมาแทนมาวิ่งอะไรเงี้ยเนาะแล้วพอดีวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะขนาดไปตลาดแล้วทุกคนยังไม่ได้ถ่ายรูปผักมาเลยค่ะผักอาทิตย์นี้จะบอกว่าผักถูกมากนะคะถูกจนสงสารคนปลูกเลยแต่เวลาผักแพงก็รู้สึกสงสารตัวเองเหมือนกันนะว่าแบบอุ้ยแพงจังอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยแบบว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่พี่ไรเดอร์แจ้งว่าคงไม่ได้ทำต่อเพราะว่าสุขภาพไม่ดีขึ้นเราก็เลยต้องว้าวุ่นกับการทำหาน้องไรเดอร์คนใหม่นะคะเพื่อมาวิ่งเพราะว่าวันนี้วันจันทร์พรุ่งนี้วันอังคารสุดท้ายก็คือได้แบบเฉียดฉิวมากทุกคนลุ้นนะคะวันนี้คือเอาจริงๆอะตอนนอนคือนอนไม่หลับเลยว่าเอ๊ะน้องจะมาหรือเปล่าเนาะ